อ๋อก็กลับมาอีกครั้งกับ จี ซี Tip Trick คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกาชาปอง อ่าครับ ไอเจ้าระบบกาชาปองนี้ก็ เป็นระบบหมุนไข่สุ่มไอเทมแล้วกันนะครับ เรียกง่ายๆ ไอเทมที่ได้ออกมาก็ เป็นระดับ Legend นะครับ สี่ เอฟเฟกต์ สาม รู อ่า ซึ่งไอกาชาปองเนี่ย แต่ละเลเวลใช้ประมาณงบไม่เท่ากันนะครับ แต่อยู่ที่ดวงมากมากกว่า นะ เพราะไอ้มันเป็นระบบดูดเงินอยู่แล้วครับ ไอ้ระบบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เลเวลให้เปิดก็มีอยู่จะมีอยู่เนี่ย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย สามสิบ สี่สิบ ใช้สองใบ ห้าสิบ หกสิบ ก็สามใบ เจ็ดสิบ สี่ใบครับ อ่า แล้วก็ ตัวละครนะเลือกได้ครับ นี่มีให้ทุกตัว ส่วนอาวุธ อ่า กดดูได้ครับ พรีวิว อ่า ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็ พรีวิวชุดครับ เวลาใส่จะเป็นยังไงครับ โอ้ แบบนี้นะครับ อ่า พอเลือกเลเวลปุ๊บ พึบ มันจะขึ้นมา เปิดผนึกชุดเกราะ เปิดผนึกเครื่องประดับ อ่า ชุดเกราะก็ ตั้งแต่หัวยันอาวุธ เอ้ย ยันผ้าคลุมเนี่ย ส่วนอาวุธเป็นรางวัลถ้าเปิดครบนะครับ อ่า เลือกได้คลาสไหน โอเค ก็ส่วนนี้ไม่มีอะไรมาก อ่า คนหลายๆคนจะงงอยู่ส่วนล่างนี่ครับ เครื่องประดับ อ่า เปิดครบแล้ว ทำไมมันไม่ได้สัตว์เลี้ยงอะครับ อ้าว มันจะไปได้ไหมล่ะครับ มันชี้มาเนี่ย เนี่ย รางวัลใหญ่ มันต้องเปิดชิ้นนี้กับอันนี้ให้ครบครับ มันจะได้ อ่า ส่วน ไอ้เจ้านี่กับนี่ไอ้นี่คือลูกแก้วเอาไว้เปิดนะครับ ไอ้เจ้านี่ก็ สเปลบุ๊กที่ซื้อมานะครับ เปิด สำคัญมากอันนี้ครับ ถ้าไม่ซื้อก็เปิดไม่ได้ครับ แถมสิ้นเปลืองมาก อ่า กิจกรรมก็มีแจกทุกครั้งที่มีกาชาปองนะครับ ไม่ต้องห่วง แต่ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ไอ้เจ้ากาชาปองนี้ถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูในส่วนนี้ได้นะครับ เขาก็มีไว้ อ่า ไอสัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็ ต่างกันไปแต่ละกาชาปองดีไม่ดีก็ลองเปิดเอามาใช้ดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ อยากจะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้นะครับ เปิดมาได้สามวันแล้วครับ เพจเราก็ตอนนี้ก็สี่สิบห้าไลค์แล้วครับ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับ ก็ใครที่มี ไอ ดี YouTube ก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ